ทำให้ได้รู้ว่าทำไมหน้าอกของแอร์โฮสเตสสวยขนาดนี้ที่แท้ก็เพราะใช้ชุดชั้นในนี้มาตลอด หลังจากใช้ชุดชั้นในนี้สามารถจัดรูปทรงของหน้าอกได้อย่างรวดเร็วและเพิ่มความมั่นใจหากคุณใส่ชุดชั้นในทีโทนี้เป็นเดือนติดต่อกันคุณจะพบว่าหน้าอกจะสวยขึ้นชุดชั้นในนี้ไม่เพียงแต่มีผลต่อติโตเท่านั้นแต่ยังช่วยป้องกันเหงื่อเปียกและความร้อนอบอ้าว น้องสาวของฉันก็รู้สึกเสียใจมากที่ไม่ได้ซื้อมาก่อนหน้านี้หลังจากสองเดือนของการใช้ชุดชั้นในมหัศจรรย์นี้ หลังจากใช้ชุดชั้นในที่มีรูปร่างนี้สามีจะติดคุณตลอดทั้งวันเหมือนคนในความรักโปรโมชั่นลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทชิ้นที่สองราคา สองร้อยสี่สิบ บาทชิ้นที่สามราคา หนึ่งร้อย บาทหากคุณไม่พอใจหลังจากที่คุณซื้อพวกเขาจะรับผิดชอบค่าจัดส่งเพื่อคืนสินค้าให้คุณโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอื่น ฮ่าฮ่า